สวัสดีผีเลียหม ไม่ใช่ดิ โอ้ย นะเลียหมอีกแล้ว นี่ครับนะ โอ้ย นี่มึงนะ มึงเนี่ย น้ำไม่ไหลไฟมาครับผม โอ้ย รบกวนผู้ใหญ่บ้านปุ้ยนะครับนะ สงสัยไม่ได้จ่ายค่าน้ำ <laughs> หยอกครับ หยอก หยอก หยอกเสี่ยวเจ้าของนี่แหละ เพราะเห็นจังซี่หมู่ผมผู้ใหญ่บ้านได้ครับนี่ แก้ว <laughs> นี่ครับนะ โอ้ย น้ำบ่ไหลมาหลายมื้อแล้วครับเนาะ ก็ได้มาตักน้ำจังซี่ หมู่เจ้าเคยเห็นบ่นี่ ผู้บ่าวตักน้ำเด้ครับนี่ เบ้อ เห็นไหม นี่ โอ้ย เรียกระวังขี้ควายครับนะ นี่แหละ ขี้งัวขี้ควายยังเฮ็ดปุ๋ยได้ครับ แต่พวกขี้ควายถืกตีนสถานเดียวครับ แก้ว เปิดอาลาดครับผม นั่นครับ โอ้ย นี่แหละครับ เขาว่ารีสอร์ทราคาหลักร้อย หรือสิสู้เถียงนาน้อย หลังนี้สีชมพูของข่อยนี่ครับ โอ้ย นี่ครับ แก้วนี่ อันนี้ครับ โอ้ย เมื่อเอ็นแหละช่วง 5 โมงเย็นโดยประมาณครับเนาะ นี่ครับ มาตักน้ำคือเก่านี่ละ โอ้ย น้ำโพดโพ น้ำไม่ไหลมาหลายวันนะครับเนาะ นั่น คุณน้าโสภาครับนั่นล่ะ <laughs> แม่ค้าเหมือนกันครับผมครับ ขายทุกอย่างที่ขายได้ครับ ยกเว้นกางเกงในขาดดาก <laughs> ตาลีวายไม่ขายครับเนาะ เก็บไว้เป็นที่ระทึก โอ้ แม่นที่ระลึกครับเนาะ แก้ว นี่ครับเนาะ อ๋อ นี่จะถึงรีหอ โอ้ รีหอพะนะ รีสอร์ทแล้วครับ เขาเรียกว่ารีสอร์ทราคาหลักร้อย หรือสิสู้เถียงนาน้อย หม่องมีแฮงของเอเอครับนี่ละ นี่ครับ นั่งเด้อผู้สาวสักหน่อย หน้าต่างละคอรวด <laughs> ยังคอยที่ซอยเดิมครับเนาะ โอเคนะครับ ผมจะขึ้นบ้านแล้ว เปิดอาลานเลยครับ สวัสดีผีจับผมครับผม